ตาความดีเลย
มันเป็นดินเหนียวได้พอนี่เนาะ
เออเอาดิน
หม่องเฮาลงไม้นี่ครับ
มาลงไม้มันเป็นดิน
ปกติธรรมดาเป็นดินทรายล้วนเลยครับดินทรายแถวนี้ครับ
ดินทรายเบิดล่ะ
แถวเขตอำเภอ โอ้ปลูกมาเป็น30ปีแล้ว
ใหญ่อยู่น้ำมันนี่
โอ้ตั้งแต่ตั้งบ้านพุ่นต่อกันบ้านจังซั่น
กับตั้งพันตั้งปันไดมัน
ที่30ปีโอ้ย แต่มันคนมันแปรเท่าเลยเด้อ โอ้แสดงว่าบ่พรวนดินจักเทื่อมันบ่พอนี่พ่อ
โอ้ยดินถมวังในหันมันพังใส่กัน
ที่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนอีพ่อสวัสดีพี่น้องเขานะ
โอ้ยแม่นอยู่บ่
สวัสดีตัวเนาะ
วัดดี
อันอยู่บ้านหยังก่อนคือพ่อ
บ้านพระราช
บ้านท่าลาดตำบลหยังครับ
ตำบลคำโคกสูง
อำเภอ
วังแบบหมอเฮานี่ล่ะ
จังหวัดอุดรเด้เนาะสามหมอนี่เนาะ
แม่น
มันเป็นเขตติดต่อกันกับกาฬสินธุ์ อันนี้มันค่าตาค่าพื้นบ้านเฮามันบ่พอ
แค่พื้นบ้านเฮานี่
ค่าพื้นบ้านค่าตาแดงเฮานี่ครับข่าแดงน้อย ครับ
เป็นดาวบ่
ปลูกไว้จะโดนไปพอ
ไม่สิบ่ ใหญ่มาอยู่นี่ ตะกี้มันก็บ่หลายดอกใหญ่ออกมาเรื่อยๆบัดนี้ก็ได้ถมดินมามันก็ ตะกี้มันเต็มเบิดแล้วนี่เลื่อนนี่
ที่
มันเลยเอาดินเข้ามาใส่นี่เลยก้นออก
คนออกน้ำเนี่ย กับอันนึงบ่ค่อยได้ดูแลบ่ได้เฮ็ดปานใด
บ่ค่อยได้ดูแลบ่ไปเฮ็ดมันปานใด
กะว่าบ่ได้ปลูกไว้ขายว่าเถอะพอ
บ่แล้วมันก็พี่น้องคนกิน
มีแต่พี่น้องมากวนกินมาเอาซื่อๆ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา โอ้แต่ว่าหน่องามเนาะพอนั่นเนาะ
มันบ่ทันได้
หน่องาม
พอดอกที่ซ้ำหาอีกก่อน <laughs>
ทั้งมวลทั้งหมดมีจักก่อพอ ว่าหลายเดือนพุ่นล่ะ
โอ้ยหลายอยู่
มันบ่ได้เป็นก่อแต่เดี๋ยวมันจะโดนเนาะพอเนาะ
มันใหญ่ไปเรื่อยๆ
มันใหญ่ไปเรื่อยๆมันแตกออกไปเรื่อยๆแล้วก็บ่ได้ดูแลอิหยัง ถ้าแม่นใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเนาะพอเนาะ โอ้ยคือสิคักผมว่า
คิดว่าสิถมดินอีกสักก้อนสันนี้เดี๋ยวจังใหญ่ขึ้นอีกสักเปียก
ห้วยสิถมดินซะก่อนก็สิบ่ออกซะก่อนบ่คือจังได๋
เอาก้นออกเอามากองไว้สักก้อน
กวางไว้ซะก่อนจังว่า
จังมาปลูกใหม่ โอ้ยมันปลูกง่ายเนาะปลูกข่า
ปลูกง่ายครับปลูกข่านี่มันก็บ่แม่นว่าข่าสิรักษายาก เอาฝังลงดินก็เป็นโลดบ่พอ ว่าจะคันอยากให้มันงามมันดีอีหลีก็คือ นั่นเนาะใส่ปุ๋ยแน่ใส่ปุ๋ยกับปุ๋ยคอกปุ๋ยนี่เฮานี่ก็โอ้หัวบ่แม่นน้อยๆเด้ครับพี่น้องพุ่นล่ะ
ใส่ปุ๋ยใส่แกบ
นั่นครับ พุ่นหัวงาม โอ้ยดอกเบิ่งๆนอดิว่าพุ่นแดงองตรงอยู่เนาะก็ พุ่นล่ะครับ ว่าเหรอครับ อันนี้ขนาดเป็นดินเหนียวเด้นี่ครับดินเหนียวดินเอามาถมใหม่มันเป็นดินเหนียวนะพ่อเนาะ
อืม
เป็นดินเหนียว แต่แม่นเฮาใส่แกบใส่ฝุ่นใส่ ห่วย ใส่ฝุ่นคือฝุ่นปุ๋ยคอกนี่แหละครับโอ้คือสิคักผมว่า
ปุ๋ยคอกปุ๋ยให้เฮานี่
แต่ว่าค่าตัวนี้มาที่สางออกเด้นะพอสางออกน้ำแน่เพราะว่าคันห้างเท่าไรมันแตกงอดีนบ่
เออแตกไปเรื่อยๆดิ
ครับ
หาทางเอามันง่ายๆฝุ่นตกไป
พี่พอมาทางพี่บ่
ทางนี้มันเหนียว
พี่ป้าพี่ครับ โอ้ยพี่ครับ ทางนี้ก็บ่แม่นของควายพุ่นล่ะครับป่ามันก็คักเด้นี่ครับ
ได้อยู่ครับ
ครับ <coughs> งามครับ มีแต่นอแดงใจวายอยู่พี่น้องพุ่นมาพุ่นล่ะครับ โอ้ปลูกมาตั้งเป็น30ปีแล้ว
เออใหญ่อยู่น้ำมัน
โอ้ตั้งแต่ตั้งบ้านพุ่นต่อกันบ้านจังซั่น
ก็ตั้งพันเครื่องตั้งปันใดมัน
ติ30ปีโอ้ย แต่มันคนมันแปรเฒ่าเลยเด้ <laughs> แต่ว่าค่านี่บ่ตายเฮ็ดจังได๋ก็บ่ตายเนาะพ่อเนาะ
บ่ตายเลย
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ตายแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาสิให้มันงามหรือว่ามันบ่งามเท่านั้นบ่พ่อ
บ่ค่อยกำกับมันปานใดนั่นนะ
ครับผม เบิ่งเอาเลยครับพุ่นล่ะขนาดบ่ค่อยดูแลครับ น้องๆเหรอครับ แดงใจไว้ส่วนออกมาพุ่นล่ะครับ ถ้าแม่นเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังดีๆนี่โอ้ยจะแม่นสิคักเนาะพ่อเนาะ
ยากน้ำแนวอื่นหลาย
ก็มีแต่ลูกแต่หลานนี่บ่พอมาเอาไปปลูก
เออ
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาปลูกว่าแม่นลูกแม่นหลานก็สร้างร่วมพี่น้องร่วมบ้านเฮานี่
พี่น้องร่วมบ้านเฮาว่าปลูกไปปลูก
อยากได้ก็มาเอาแต่ว่าคันผู้ใดเห็นเด้อครับพี่น้องก็คันอยู่แถวๆใกล้ๆนี่ก็มาเอาน้ำพอมาขอน้ำพอแล้วบ่แพงดอก ซ้ำสิเอาไปปลูกนี่นะพอเนาะ
บ่แพงจักเที่ย
บ่แพงจักเที่ยหังอยากให้มันขยายไปหลาย ข่ามันก็มีหลายพันธุ์เนาะพอเนาะอันนี้มันข่าบ้านพื้นบ้านเฮาครับ ข่าพื้นบ้านเฮ็ดจังได๋ก็บ่ตายข่าปลูกมา30ปีครับพี่น้อง แต่บางสวนบางที่เพิ่นมาเอาไปปลูกนี่ก็คือสวนใหญ่ก็มีเนาะพอเนาะเป็นสวนใหญ่แล้วก็มีก็จะเริ่มจากนี่แหละครับ แต่ พันธุ์จังซี่ก็เป็นเตาไว้อยู่ครับพี่น้อง พันธุ์พื้นบ้านเฮานี่ครับปลูกง่ายเนาะพอข้างนั่นนี่เนาะเบิ่งเลยครับนอมัน
แน่นจริงๆบ่ได้ก้นเอา ว่างนี่แม่นหมดเลยก้นดินออก เอาดิน
จังซี่บ่สางออกจักเที่ยที่พอเป็นลำเก่าลำหยังมัน
เอาทางออกวังได้หันละมันก็เปลี่ยนใหม่อีก
ติ มันก็เป็นไม้อีกครับ พูดครับ
ขึ้นมาตั้งแต่ น้ำเราก็ขึ้นมาเฮ็ด ทางเปลี่ยนอยู่พวกบ่ได้
ธรรมดาแล้วก็หาปลาบ่พอ
หาป่าอยู่แค่
ครับอยู่นี่มันติดกับเขื่อนเด้อครับพี่น้องอยู่กับอ่าง เขื่อนลำปาวนะพ่อเนาะ
บ่บายยักเทียเลยมีแต่ทางออกแฟนๆมีแต่ย้ายที่คนเอา
ที่ มีแต่ทางให้ซื่อๆ แล้วถ้าสิเฮ็ดเอา
แล้วแต่สิคนขาย
อันนี้ว่าลูกว่าหลานมาหาก็เลย เอาปากเมียตอนไม่กินเนาะพอเนาะ
เออ
แต่ว่ายายเราก็ขายเรื่อยอยู่คันมีคนมาเอาแม่นบ่
เออ
ก็บ่แม่นว่าบ่ขายดอกครับคันมีผู้ใดมาซื้อแต่ว่าซ้ำสิเอาไปใส่ต้มใส่แกงก็เอาไป
เออเอารถแล้วเนาะ
มันซื้อก็บ่ขายดอกจังซั่นแม่นบ่พอ
บ่แล้ว ทำกิน น้ำเฮียน้ำสั้นมาเอารถแล้ว
มาเอาโลด เอาไม่ไงค่าหมาค่าผู้ก็แล้วแต่
เออ
บ่ได้ห้ามดอกแนวจังซั่น สิให้ค่าหมากันว่าสิมาซื้อค่าได้จักหัวเนี่ยโอ้ยขายบ่เป็นเด้อเนาะพอเนาะ
บ่แล้ว
<laughs> บ้านนอกบ้านนาฮะครับโอ้ยขอซื้อค่าจักหัวเนี่ยพ่อใหญ่โอ้ยให้ลากคนเอาโลดล่ะครับ มันว่าแม่นแนวแพงเลยจังซั่นเนาะพอเนาะ มันบ่พอสิได้เป็นธุรกิจอีหยังดอกข้าวหัวดำหัวสองหัวนี่
คำเดียวไปกินนี่เอิ้นทายอยู่หั่นล่ะสิก้นให้ดอกอยู่บนมันก็รอด
เออ
อยากบ่ก้นดอกมันก็บ่ได้กิน
<laughs> อยู่นี่นับเป็นกอบ่ได้เด้ครับพี่น้องเพราะมันติดกันไปเลยมันคาตะโดนเนาะพอเนาะ ธรรมดาหมองนี้คันบ่ถมนี่มันเต็มเลยบ่
เต็มเบิดเลย
เต็มหมดเลยครับอันนี้ถมดินใหม่แล้วครับดินใหม่ครับนี่แถวหมดนี่ครับ อันนี้มันผักอิหยังกันเนี่ย
อิหยังล่ะครับแป้งนัวเขาอิหยังล่ะเขาเอิ้น้
โอ ยเจ้ มีแต่แนวกินตัวน้ำใหม่บ่มีจ้ะพ่อ
นี่ บ่ทันยาว
อันนี้ยาวบ่นี่ตะปะแต่แปะอยู่ครับเพิ่นแหละครับกำลังขึ้น เพิ่น ครับ กำลังขึ้นบ่ทันได้พ่อต้มทันได้พ่อซุปดอกซ้ำนี่ น้อยโพด แต่บางนี้ก็พอได้อยู่นี่ครับ ว่า
โอ้ยก็ปลูกของปลูกกินให้เพื่อลูกเพื่อหลานมาซั่นละ
ปลูกไว้ห้าลูกห้าหลาน กันซื้อเพิ่นก็แพง ซื้ออยู่ร้านครับเพราะว่ามันอันซื้ออยู่ร้านทั่วสิไปฮอดร้านมันก็หลายขั้นหลายตอนอยู่เด้ครับหลายต่ออยู่นี่พอเนาะ
เออ
เอาไปส่งตลาดตลาดก็ส่งแม่ค้า นี่แหละครับหัว อันนี้คือว่าค่าเฮาปล่อยเนาะ ค่าบ่ได้คิดว่าสิไอ้บำรุงรักษาบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดให้มัน เป็นเงินเป็นคำพอปานใด
มันก็
แล้วแต่ตามกระเยิ่ม พอเวียกก็หลาย เวียกหลักๆก็คือ หาปลาอันบ่พอ
หาป่า เขาหยุดกัน ขึ้นมาเล่นอยู่บ้านซื่อๆนี่ละ
ช่วงนี้เดือนพฤษภาเนาะ เดือนพฤษภาคือว่าหยุดฮอดเดือนใดพอ
3 เดือนเนาะ
3 เดือนเนาะครับป่าว่างไข่ ช่วงฤดูนี้กรมประมงเพิ่นห้าม แล้วคันหากินธรรมดาคันบ่หาเอาอีหลีเพิ่นก็บ่ห้ามปานใดดอกก็บ่ได้เคร่งครัดปานนั้นเพราะว่าเฮาอยู่กับที่กับหม่อง คนในพื้นที่ครับ เพิ่นก็อนุโลมให้อยู่แต่ว่าคันสิเอาคักๆแน่ๆเพิ่นก็บ่ให้เอา คือว่าเครื่องมือหากินก็ ต้องมีกำหนดเนาะพ่อเนาะ
นี่กำหนด
เครื่องมือหากินนั่น พุ่นก็มาแต่ในหางามครับนี่โอ้ยพุ่นล่ะมีแต่ลำใหญ่ๆอีพ่อเอ้ย
เห็นว่าทาง ต้นเก่ามันว่าโอ้ยสูง
พุ่นล่ะครับ พ่อไปพ่อ
จักแล้ว
เอาพ่อแล้วล่ะปะเอาไปล้างบัดนี้ ล้างงามๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันน่ะป้าพ่อ โอ้ย แล้วงามหลาย เบิ่งดูพี่น้องถามว่าพ่อแล้วไปจักแล้วว่าซั่นเราแสดงแล้วว่าเคยขายจักเที่ย
พอแล้ว
<laughs> มีแต่เมียแล้วสับผู้ใดอยากได้แล้วก็ผู้ใดผู้ลางคนก็สับเอาอันบ่พอ โอ้เป็นตาอยู่เลยครับพี่น้องแค่นี้ ครับอยู่ตารางเฮียนมีฮอดควายกี่ปมเลยครับพี่น้อง แสดงว่าบ่องนี้อุดมสมบูรณ์คักครับดินนั่น
เอาดินลงนั่นล่ะก่อนสิได้
มันเป็นดินเหนียวได้พอนี่เนาะ หม่องเฮาเอาลงไม้นี่ครับ
เอาดิน มาลงไหมมันเป็นดิน
ปกติธรรมดามันเป็นดินทรายล้วนเลยครับดินทรายแถวนี้ครับ
ดินทรายล้วนล่ะ
แถวเขตอำเภอสามหมอสามหมอติดกับน้ำเด้ครับติดกับเขื่อนไปเลยครับสามหมอเขตพื้นที่มันกว้าง ไกลอยู่ครับ ขึ้นข้างบนขึ้นทางทิศเหนือคุณแล้วครับติดอำเภอวาริชภูมิ แม่นบ่พอ
พูดแล้ว
วาริชภูมิพุ่นแล้วครับ สกลนครพุ่นแล้วครับเขตติดต่อกันครับพังโคนพุ่นแล้วครับ
ไปทางนี้ก็คิดสามไส้
ถ้าลงไปทางตะวันออกเฮาพี่กับพุ่นละติดอำเภอสามชัยเขาข้ามม่วงโค้งไส้พุ่นละสมเด็จ ขันบ่โง่ขันบ่โค้งตรงบ่เลขพุ่นละครับห้วยเพืองพุ่นละครับไส้พุ่นละมุกดาหารมับ ครับ นี่ครับ โอ้ งามคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยผู้เอาไปกินก็ไปล่างอีก
บ่ยากดอกพ่อ
พอไปทำเนี่ย
ฮะ
พอแล้วเนาะ
โอ้ยก็สิพ่อแล้วเนาะผู้ใดสิไปกินข้าวกินแหน่สิกินแต่ข้าซั่นบ่กับข้าวเดี๋ยวนี้
ว่า ดินดอนมันจะดอก
โอ้ยปวดแล้วพี่น้องเอาขอบคุณหลายนะอีพ่อเนาะขอบคุณหลายเด้อขอบคุณพี่น้องนะพี่น้องลูกหลานอวยพรให้กันนะถึกเลขถึกเบอร์
ไข่น้ำตึกน้ำกันแน่ล่ะ <laughs> บ่ได้เท่านั้นล่ะ
<laughs> ถือลักถือผู้เดียวได้บ่ติครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ